ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมก็กลับมาอยู่กันในเกม อาร์ วี อีกแล้วนะครับ กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Lorion นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Lorion กลางนะครับ ใน rank นะครับ นานๆทีก็จะเจอคนเล่น Lorion นะครับ ไม่ค่อยได้เจอเลยนะครับ เป็นไงทุกคนช่วงนี้ผมลงคลิปบ่อยขึ้นนะครับ อาจจะลงถึงวันอาทิตย์นะครับ ทุกวันเลยเนาะน่าจะนะครับ ผมไม่ค่อยเจอเลย Lorion เนี่ยนานๆทีจะเจอนะครับ ก็ได้เล่นตำแหน่ง mage เนาะก็เลยกดมานะครับ ปกติผมไม่ใช่เซียน mage นะครับ เป็นฟาร์มกับ fighter นะครับ ก็เลยต้องมาเล่น Lorion นะครับ ไม่มีคนเล่น เทคนิคการเล่นนะ แล้วกดท่าสองเห็นไหมครับ กดให้โดน creep เนาะ แล้วก็ปาหนึ่งไปนะครับ อ่า นี่เอาไปโซนนะครับ เอาไปเช็คพุ่มได้เนาะว่าศัตรูอยู่ไม่อยู่นะครับ เทคนิคนี้ลองไปใช้กันดูได้นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะหามังกรนะป่ะ กดท่าสองแล้วก็ปาหนึ่งไปนะครับ โดนด้วยนะ แต่ว่าก็จะช็อตได้แค่ทีละตัวนะครับ มันจะไม่ได้ช็อตทุกตัวเนาะ แต่ถ้าอยู่กับตัวเราอะมันจะช็อตหมดนะครับ สายฟ้าท่าสองเนาะ แต่ถ้ามันปาลูกบอลไปแล้วมันก็จะช็อตแค่หนึ่งเป้าหมายนะครับ แล้วก็เป็น Lorion เป็น mage ที่เอาตัวรอดได้ดีมากเลยนะครับ เวลาโดนลุมเนี่ย โดยเฉพาะท่าสองของเขานะมันดูดเลือดนะทุกคน เออ แบบจังหวะที่ชุลมุนแบบโดนลุมกระทืบอย่างเงี้ย กดท่าสองอะเลือดเด้งเลยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะรอดสูงนะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะทุกคน ก็แค่บอกเทคนิคนะครับ บางช็อตเนาะสำคัญสำคัญนะครับ จุดสำคัญที่ควรบอกนะครับ ทุกคนจะได้นำไปเล่นแล้วก็เดินเกมได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ใน rank เอาไปเก็บดาวนะครับ ผมก็จะมาบอกเทคนิคนะครับ นะทุกคนก่อนที่จะ ulti นะครับ พยายามปาหนึ่งไว้แอบไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กด ulti นะครับ แล้วค่อยปาหนึ่งซ้ำไปนะครับ เห็นปะเทคนิคนี้มันจะทำให้ศัตรูไม่รู้นะครับ ว่าปา ulti มาจากทางไหนนะครับ เวโอตอดแรงมาก ก็เหมือนเดิมครับผมก็พยายามฟาร์มเนาะเอาเงินนะครับ ทุกคนดูตัวไล่ล่านะครับหืมหืมวิ่ง flicker ยี่หก flicker ยี่หก warp กลับบ้านก่อนนะครับ ก็ต้องวิ่งอ่ะผมจะไม่อยาก warp หรอกนะครับ ให้ทุกคนดูคลิปจะได้นานๆนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยเลยนะ เหมือนทุกคลิปที่ผมพูดไปเลยคือ มันมีเสียงรอบข้างรอบตัวนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะพูดนะครับ ก็จะพยายามบางช็อตเท่านั้นเนาะ บางทีเสียงมารบกวนเนี่ยทุกคนไม่เข้าใจที่ผมพูดนะครับ อยากจะขอโทษทุกคนด้วยนะ ด้วยความไม่สะดวกนะครับ แล้วก็กลับมาตรงกลางเนาะ ถ้าหนึ่ง Lorion เป็นสามารถเช็คพุ่มแล้วเนาะเหมือนที่ผมบอกไป บาร์หนึ่งเช็คป่านะครับ ว่ามีใครอยู่ในป่าหรือเปล่า ทีนี้แล้วก็ลงล่างนะครับ ลงล่างโดน นี่เขาอยู่ในป่านะครับผมจะไม่ยังไม่เข้าเนาะ อันนี้กิวเขารีบมานะถ้าเมื่อกี้ถ้าช็อตเมื่อกี้กิวเขาไม่รีบพุ่งออกมานะครับเขาจะสามารถฆ่าผมได้นะเว้ยเพราะเขาล็อกผมในป่าอะไรเงี้ย นะครับ ก็คือเขาเร็วเกินนะเมื่อกี้นะเขาก็เลยไม่ได้คิวผมนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปเนาะ เอาตังค์นะครับ โอเคลงล่างนะครับ มาแล้วทุกคน ทุกคนดูนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในป่าผมจะบาร์หนึ่งไว้ในป่าก่อนนะครับ แล้วก็กด ulti เนาะเนี่ยแล้วช็อตที่เราปามาใช่ปะเนี่ยมันจะเต็มพอดีเห็นปะเนี่ยแล้วมันก็จะยกนะครับ อ่าเป็นเทคนิคนะครับ ทุกคนลองไปใช้กันดูนะครับ เทคนิคเนี้ย ปาหนึ่งก่อนนะครับปาหนึ่งไว้ตรงไหนก็ได้เนาะพยายามปาแอบๆนะครับศัตรูจะได้ไม่รู้เนาะพอ ulti เราได้ประมาณครึ่งหลอดไอ้ที่เป็นหมุนๆนะครับ แล้วก็ค่อยปาหนึ่งซ้ำอีกทีนะครับ ปาให้โดนเว้ย ถ้าปาไม่โดนก็เรียบร้อยนะครับ ulti Lorion เป็น ulti ที่ควบคุมได้ดีมากนะใน teamfight ถ้าเรายกโดนดีๆเลยนะ มีโอกาสที่จะพลิกเกมสูงนะครับ มันแรงด้วยนะครับ แล้วมันก็ ซีซีมันจัดนะครับ ก็คือ ulti มันยกนะครับ แตก <laughs> ลาดลาดเพื่อน นะครับ เม็ดเดียวนะครับรู้เรื่องเลย ทุกคนช็อตดีด้วยนะ ยกก็สวย อืม แต่ไม่ได้ฆ่านะครับ ผมไม่ได้เข้าไป ผมพลาดผมน่าจะกระโดดสองนะครับ ถ้าสอง cooldown ก็เป็นช็อตที่สวยช็อตหนึ่งนะแต่ผมไม่ได้ฆ่าเลยนะ แต่เพื่อนก็ฆ่าไปได้อยู่ นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ท่าสอง Lorion นะครับผมถ้ามันกดไม่โดนเป้าหมายเนี่ยมันก็จะไม่กดใช้งานให้เรานะครับ จะใช้ก็ต้องไปใกล้ๆเนาะอย่างผมพลาดหลายช็อตมากเลยไอช็อตที่บอกผมจะกดท่าสองแต่มันกดไม่ติดนะ เพราะว่าเราเข้าไม่ใกล้ศัตรูพอนะครับ มันก็จะกดใช้ไม่ได้เนาะ แล้วก็ท่าสอง Lorion ข้อเสียมาเลยคือมัน อะไรอย่างเดิมนะ <laughs> ulti เฉย ข้อเสียของท่าสอง Lorion นะครับ คือมันจะแบบว่าไม่สามารถลด cooldown ได้เนาะ ถึงคุณจะออกลด cooldown มาครบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ช่างนะครับ มันก็จะโหลดเท่าเดิมเนาะ แล้วก็ท่าสองอะผมแนะนำนะเอาไว้ใช้หนีออกนะครับ อืม ว้าวนะครับ พยายามเอาไว้ใช้หนีตอนที่ใช้เข้านะครับ พยายามอย่าใช้โม่ส่วนท่าสองอะเพราะว่ามันโหลดโคตรนานนะปะ อย่างเวลาช็อตที่จะเข้าหรือช็อตจะหนีเงี้ยถ้าสองโหลดอยู่ตายนะไม่รอดนะครับ ถ้าไม่มี flick อะเพราะท่าสองเนี่ยเป็นท่าเอาตัวรอดนะครับ เป็นท่าหากินมาเลยนะครับ ไปพุ่งเข้าพุ่งออกนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปนะครับ เอาตังค์ ข้างล่างโดนแล้วก็มาช่วยนะครับ เป็นการเดินเล่นของ mage เนาะก็ต้อง เคลียร์ creep นะครับ พอเลนล่างโดนก็ต้องมาช่วยนะครับเลนบนเนาะแต่ ลงมาผม อืมลาดนะครับ โคตรสุดนะครับ เขาหนีนะครับเขาไม่กล้าสู้นะเพราะว่า carry เขาตายนะครับเขาไม่มีตัว damage เนาะ เขาต้องกลับเดอะแฟตพุ่งเข้าไปต่อยตายคาป้อมนะครับ เอาเรื่องจะ แล้วก็กลับไป ตีคลิปกลางนะครับแต่ช็อตนี้คือเดอะแฟตไปกลางผมก็เลยต้องลงไปล่างเหมือนเดิมนะครับ เสียจังหวะแป๊บแป๊บนึงนะครับ แต่เพื่อนก็สู้ได้อยู่นะครับ นั่นไหมปาไว้ในป่าแล้วก็ ulti นะครับแล้วยกว่าวนะครับ ทุกคนดูพวกผมตายไปทุกคนดู แล้วก็เหมือนเดิมนะครับช็อตต่อจากนี้ก็จะเอาแค่ไฮไลท์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เพราะว่าอัดในโทรศัพท์เนาะเดี๋ยวเมมเต็มนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามจะได้มีเงินซื้อคอมนะครับบาย ในที่สุดก็ชนะนะครับผม ก็เป็นไงทุกคนสำหรับการเล่น Lorion กลางนะครับ อาจจะเป็นเทคนิคให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยเนาะทุกคนน่าจะเล่นเก่งขึ้นนะครับหลังจากดูคลิปนี้เนาะหวังว่านะ แล้วก็อันนี้ก็ TikTok ผมนะครับฝากไปกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊กกู